หวังว่าจะหิวอยู่นะ ในไต้หวันมี 30 บาทก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวหอยนางรมแสนอร่อยได้แล้ว ประเทศนี้มีตลาดกลางคืนที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งคุณหาอาหารริมทางมากมายที่เหมาะสมกับงบประมาณของคุณได้ เมื่อคุณเดินทาง คุณก็คงไม่อยากหอบหิ้วเสื้อผ้าหนักๆไปด้วย ก็คุณอาจจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าทั้งหมดนั้นด้วยซ้ำ ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเอาแล้วหาร้านซักรีดดีๆดีกว่า คุณซักเสื้อผ้าประมาณ 500 กรัม ได้ในราคาเพียง 30 บาทในมาเลเซีย อ้อเกือบลืมไป คุณซื้ออาหารเช้าแบบท้องถิ่นในราคาเดียวกันได้ด้วยนะ หากคุณพบว่าตัวเองอยู่ในทะเลแคริบเบียน และต้องการซื้อข้าวโพดสักฝัก มันก็ราคา 30 บาท เฮ้ ฝักนี้ราคาแค่ 30 บาทนะ คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่จะซื้อไข่ 10 ฟองในราคา 30 บาท คุณซื้อได้ในมาเลเซีย สงสัยไหมว่าทำไมพวกเขาขายไข่แผงละ 10 ฟอง คุณจะเลือกตัวเลือกราคา 30 บาทอันไหนในเวียดนามดี กาแฟอร่อยๆ 2 ถ้วย หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น 5 ฉบับ ประกันรถมอเตอร์ไซค์ 1 ปี ยาสระผมอย่างดี หรือปอเปี๊ยะแสนอร่อย 4 ชิ้น ฮิฮิ ค่อยน่าฟังหน่อย หากคุณเที่ยวในอินโดนีเซียแบบประหยัดแล้วก็ คุณก็กินโจ๊กไก่ ลูกชิ้น และก๋วยเตี๋ยวไก่ได้เต็มอิ่มเลย และหากคุณอยากหาตัวช่วยตอนกลับโรงแรมของคุณ มอเตอร์ไซค์รับจ้างจะมีราคาราวๆ 30 บาท ถ้าเป็นระยะทางสั้นๆ ในกรุงเทพประเทศไทย มีเรือหางยาวที่พาคุณจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ และถ้าจ่ายราคา 30 บาท คุณก็นั่งไปกลับได้ 6 รอบ กลับไปกลับมาแล้วก็กลับไปกลับมา ปวดเท้าหลังจากเที่ยวบินเหรอ ให้รางวัลตัวเองด้วยการนวดเท้า 30 นาทีในฟิลิปปินส์สิ ที่นั่นคุณก็จ่ายได้ในราคา 30 บาทจริงๆนะ สวัสดีศรีลังกา เมื่อคุณอยู่ที่นั่น คุณก็ซื้อตั๋วรถบัสหรือรถไฟ 5 ชั่วโมงบนเกาะได้ในราคาประมาณ 30 บาท หากคุณไม่อยากเดินทางไปทั่ว ให้หาร้านในท้องถิ่น และลองชิมแพนเค้กมะพร้าวแบบดั้งเดิมในราคาเดียวกันดูสิ ในขณะเดียวกัน ในอาร์เมเนีย คุณก็เลือกระหว่างแป้งถุงใหญ่ มันฝรั่งกระสอบใหญ่ หรือขนมปัง3ก้อนได้ แต่คุณจะเอาของทั้งหมดนั่นไปทำอะไรเหรอ แล้วตุรกีล่ะ ที่ประเทศตุรกีน่ะ ถึงจะมีแค่เศษเหรียญในกระเป๋ากางเกง ก็มีชาตุรกีอร่อยๆรอคุณอยู่ มันเป็นเครื่องดื่มร้อนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศ หรือถ้าอยากกินอะไรอร่อยๆ ก็สั่งบาคลาวา ขนมอบหวานๆสักชิ้นก็ได้ โอเค 30 บาทอาจไม่ทำให้คุณได้ชิ้นที่ใหญ่สุดๆหรอก แต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดี ฮอทดอกราคา 30 บาทเหรอ ไม่ใช่กับดัก แต่เป็นราคานี้จริงๆ ที่คุณหาซื้อได้ตามท้องถนนในมาซิโดเนีย ในขณะเดียวกันในโครเอเชีย คุณก็ซื้อตั๋วสำหรับระบบขนส่งสาธารณะ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น หรือไอศครีมรสเลิศได้ โอ้ใช่ และคาปูชิโน่หนึ่งถ้วยในร้านกาแฟท้องถิ่นด้วย พูดถึงกาแฟอร่อยๆ ใช่ อิตาลี อยากดื่มเอสเปรสโซ่แก้แฮงก์หลังปาร์ตี้ตลอดทั้งคืนเหรอ ไม่มีปัญหา คุณอาจต้องตระเวนหาร้านที่ไม่ใช่สำหรับนักท่องเที่ยว เพื่อให้ได้ในราคาเพียง 30 บาท แต่ก็พอหาได้นะ หากคุณอยู่ในกรุงโรมและกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว คุณจะต้องอยากถ่ายภาพที่โคลอสเซียมแน่ ๆ เลย มันฟรีจริง ๆ แต่มีนักแสดงท้องถิ่นที่แต่งกายด้วยชุดกลาดิเอเตอร์ และเป็นเรื่องปกติที่ต้องจ่ายทิปให้พวกเขาอย่างน้อย 30 บาท ไม่ชอบเหรอ งั้นซื้อน้ำเปล่า 2 ขวดก็ได้ในราคาเท่ากัน แต่รอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่จบกับอิตาลีเลย ทำไมไม่ทำตัวให้สุดเหวี่ยง และใช้เงินอีก 30 บาทล่ะ คราวนี้เพื่อซื้อบ้าน ใช่ คุณได้ยินถูกแล้ว เอาล่ะ ถ้าจะพูดให้ชัดๆ คือบ้านเหล่านี้ราคา 1 ยูโร ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 36 บาท แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็ลองต่อรองกับพวกเขาได้ และไม่ได้หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ในอิตาลีที่ราคาสูงลิบลิ่วพวกนั้นหรอก มีเรื่องราวเบื้องหลังอยู่ อิตาลีพยายามดึงดูดผู้อยู่อาศัยใหม่ให้กลับมาที่เมืองเล็กๆ เพื่อเพิ่มจำนวนประชากร ผู้คนต่างพากันย้ายออกไปยังเมืองใหญ่ๆ เพื่อหางานทำ เมืองเหล่านี้เพียงแค่ต้องการนำชีวิตชีวากลับมาสู่ท้องถนนของพวกเขา เอาล่ะ ไปต่อกันที่อังกฤษ แน่นอนว่าคุณหาบางสิ่งในราคา 30 บาทได้แน่ คำถามคือคุณจะทนมันได้ไหม ไข่ดองราคา 30 บาทล่ะเป็นยังไง ใช่ ไข่ต้มแล้วดองในน้ำส้มสายชู เป็นอาหารคลาสสิกที่มักจะเสิร์ฟเป็นเครื่องเคียงกับปลาทอด เมื่อคุณอยู่ในลอนดอน คุณก็เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่ได้ในราคา 30 บาท โอเค โอเค โดนจับได้แล้ว พิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่เปิดให้เข้าฟรี เพราะงั้นมีใครอยากกลับไปซื้อไข่ดองเพิ่มบ้างไหม คุณไปเที่ยวฝรั่งเศส แต่ไม่กินบาเก็ตแท้ๆไม่ได้นะ แต่ความจริงแล้วคุณก็ซื้อได้ในราคาเพียง 30 บาท ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย บาเก็ตเป็นคำในภาษาฝรั่งเศส แปลว่าแท่ง และเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศส มีกฎหมายออกมาในปีคศ 1920 ที่ห้ามคนทำขนมปังทำงานเกินเวลา4 ทุ่ม หรือเริ่มงานก่อนตี 4 คนทำขนมปังจึงต้องคิดค้นขนมปังที่อบเสร็จเร็ว เพื่อให้ทุกคนได้กิน และนั่นคือตอนที่บาเก็ตปรากฏขึ้น ไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่สวยงาม แต่ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่แพงที่สุดในโลก ของที่คุณซื้อได้ในราคา 30 บาทในไอซ์แลนด์มีไม่เยอะ แต่นมเป็นข้อยกเว้น แล้วมันฝรั่งทอดแสนอร่อยเจ้าเก่าล่ะ ของว่างยามบ่ายนี้ราคาประมาณ 30 บาทในไอร์แลนด์ ฉันขอรส smoky bacon นะ ในลักเซมเบิร์ก คุณจะซื้อน้ำขวด 1.5 ลิตรได้ในราคานี้ ใช่ ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่ก็ยังเป็นประเทศที่น่าสนใจอยู่ดี มันเป็นราชรัฐชั้นแกรนด์ดัชชีแห่งเดียวในโลก ไม่ว่านั่นจะหมายถึงอะไรก็ตาม มีของไม่มากเท่าไหร่ที่คุณจะซื้อได้ในราคา 30 บาทในเบลเยียมด้วย แต่โอเค หมากฝรั่งก็อาจมีประโยชน์อยู่นะ ในฟินแลนด์ คุณเข้าห้องน้ำสาธารณะได้ แต่ถ้าคุณขออย่างสุภาพ ร้านกาแฟริมถนนก็อาจช่วยให้คุณประหยัดเงิน 30 บาทได้ โปแลนด์มีขนมแบบดั้งเดิมที่มีลักษณะคล้ายโดนัทและ 2 ชิ้นราคา 30 บาท แป้งหนานุ่ม สอดไส้แยม โรยน้ำตาลผง ปกติพวกเขากินมาในวันพฤหัสบดีอ้วน ในอเมริกาผู้คนก็คลั่งไคล้ขนมพวกนี้เช่นกัน แต่เรากินมาในวันอังคารอ้วน วันอังคาร วันพฤหัสบดี ทุกวี่ทุกวัน ฉันพร้อมกินสัก 2-3 ชิ้นได้ทุกวันทั้งสัปดาห์เลยล่ะ หากคุณกำลังไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์ คุณจะต้องใช้เงินมากกว่า 30 บาทสักหน่อย แต่โอเค คุณก็ไปที่ร้านขายอาหารสำเร็จรูป และชิมชีสสวิสชิ้นเล็กจิ๋วสักชิ้นได้ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะ พวกเขาอาจไม่คิดเงินคุณเลยด้วยซ้ำ อีกอย่างถ้าคุณซื้อได้ในราคา 30 บาท คืออาจจะเป็นแอปเปิลสักลูก แต่อาจจะนะ พินโช เป็นของว่างดั้งเดิมของสเปน ปกติจะเป็นขนมปังที่มีท็อปปิ้ง เช่นผัก ผักดอง หรือเนื้อสัตว์ มีขายทุกที่ แต่ร้านอร่อยๆในท้องถิ่นที่ขายในราคา 30 บาท มักจะซ่อนตัวอยู่ในที่ที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว ทั้งหมดนั่นในราคาแค่ 30 บาทเหรอ ไม่เลวเลย ในเยอรมนี ลองหาขนมเพรสเซลและกินเลย ไม่ มันไม่ใช่เพรสเซลแบบนั้น แต่เป็นขนมปังอบสดใหม่แสนอร่อย หรือคุณจะซื้อสำลีก้านได้ 400 ก้าน ถ้าคุณไม่หิวนะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีในสวีเดน คุณกำลังเดินเล่นเพลิดเพลินในตอนกลางวัน และคุณก็อยากกินอะไรที่ทำให้สดชื่น แน่นอนในราคา 30 บาท ว้าว ไอติมแท่ง โอเคนั่นแหละ ใช่เลย ฉันซื้อแน่นอน ในบราซิลเหรอ เยี่ยมมาก เงิน 30 บาทซื้อน้ำส้มคั้นสดให้คุณได้สักแก้ว หรือถ้าคุณไม่อยากเดินไปไหนมาไหนพร้อมกระเป๋าเป้ทั้งวัน ก็ไปที่สถานีขนส่งที่ใกล้ที่สุด พวกเขามีตู้เก็บของที่นั่น เพราะงั้นคุณก็ทิ้งของไว้ และตรงไปที่ชายหาดได้เลย ถึงเวลาไปโคลอมเบีย ในเมืองหลวงโบโกตา คุณก็ซื้อกาแฟร้อนพร้อมบิสเกต2ชิ้น หรืออาเรปาได้ มันเป็นอาหารรสเลิศจากข้าวโพดแบบดั้งเดิม ที่มีรสชาติต่างๆ จากนั้นก็ซื้อกาแฟเพิ่มก็ดี หากคุณกำลังเดินเล่นในนิวยอร์ก คุณอาจเจอพิซซ่าอร่อยๆสักชิ้นในราคานั้น แต่อาจต้องใช้เวลาสักหน่อย อย่างรถยนต์หรือจักรยานของคุณแบนเหรอ คุณก็รู้ราคาค่าปั๊มลม อยากได้ด้าย กระดุม ลูกโป่ง หรือของทั่วๆไปเหรอ มุ่งหน้าไปที่ร้าน 99 เซนต์สิ และในแคนาดา คุณก็ซื้อผักกาดหอมได้ ในคอสตาริกา คุณซื้อแตงโม มะละกอ หรือสับปะรดได้ทั้งลูก และในแทนซาเนียก็ไข่เจียวมันฝรั่งอร่อยๆ